กราบสวัสดีเด้อครับพี่น้องทั้งหลายบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับ กราบขอบคุณ และก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้อง เนี่ยผมหันหน้าลงทะเลอาจสิมีเสียงลม คลื่นแน่เด้อพี่น้องแล้วก็ อาจสิบูบบูบวาบ บ่ค่อยแจ้ง <coughs> ก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมื้อนี้ได้ ทอดปลาทู ปลาทูหน้างอหน้าหักว่าซั่นวันนี้ เห็นไหมพี่น้อง หน้างอหน้าหักปลาทู แล้วก็เขาเอิ้นปลาดาวปลาดาวทอดพี่น้องมันที่เป็นวงสิเป็นวงเป็นลูกดาวนะ เขาเอิ้นเขาจะเรียกปลาดาว แต่พอทอดแล้วมันแตก แล้วก็ได้ ไอ้เด็กคือเก่า สมผักกาดผสมกับไอ้ เห็นแก้ว บ่หมด บ่หมดจักเที่ยแล้วก็ไอ้นี่ได้แก้ว แก้วพริกสดพริก พริกสด ปลาร้าแต่ว่าเอาไปเอาพริกไปคั่วให้มันสุกก่อนพี่น้อง ผักก็มีแค่นี้แหละมีผักกาดขาว มามามาพี่น้องมา หิวแล้วหาข้าวมากินนำกันเด้อพี่น้องมา อาจจะมืดมืดมัวมัวในเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย จากแดดมาส่องทางไหนผมก็มูด มันขึ้นมาฟังนี่แหละ มามามา ตำแจ่วปลาร้า อืมขออยากลอง ลืมแกงไปเอาแกงก่อน เอาขอตัวขออภัยพี่น้องลืมแกงลืมแกง แกงยอด มะขามอ่อน ใส่หมูสามชั้น กับมะถั่วฝักยาวพี่น้อง มันผสมผสานกัน แกงเจียลืม รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆครับ อันนี้มันแห้งๆนะผมว่าเออมันคือจะเป็นเลยอ๋อลืมแกง เสียงเสียงนกหรือเสียงคน ปลาทูปลาทู ส่งไปให้หมูได้กินดีบ่บุ ส่งไปวันจันทร์ ไปตึกปุ่นวันอังคาร แต่ว่าไอ้คนรับไว้บ่ไปให้เจ้าของเขา อาทิตย์นึงเต็มๆมาพี่น้องจะไปพ่อ ใส่ไว้ได้ ผมบอกเอ้ยหรอกว่ามองใด เสียซื้อ เป็นสถานที่ราชการเลย ปลาทูนี่ไข่พี่น้อง ไข่ปลาทู มืดมืดจะนอกเลยเนาะ วันเป็นแมวก็น้อง หัวปลาทู เป็นเด็กน้อยได้ปลาทูทอดหมดเท่านั้นแล้วไปโรงเรียน ปลา เป็นลูกหมูแน่ เป็นนั่นเลย ที่เป็นนิ่มๆ อืม มันจะเป็นปลากระเบน แซ่บแซ่บพี่น้อง ตายแล้ว โอ้คักอยู่ได้พี่น้อง มื้อนี้อาหารทะเล ปลาทู ปลาดาวนี่ผมว่าสงสัยเขาเจ้าเฮ็ดจาก อาจสิเฮ็ดจาก ปลากระเบนหรือปลาตุกกายหยังเขาเจ้าเอิ้นตัวน้อยไงพี่น้อง มาหั่นๆแล้วก็ ติดๆๆๆกันมันเป็นวงแล้วไปตากแห้ง เป็นสีเลยพี่น้อง แกง ยอดไอ้ ยอดมะขามอ่อน ทางนี้เขาจะเอามาแกงใส่ถั่วใส่กวางตุ้ง ใส่หมูสามชั้นหรือใส่ปลาเค็มเนาะ ออกเปรี้ยวหวาน เอาพี่น้องสำหรับนี้ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ใครอยากไปนะก็ ไปหาเบิ่งถ้าเป็นสมัยเด็กน้อยนี่อุ้ยสิเลยได้กินเลยสิ ปลาทูทอดปลาทอดสุดยอดเลยพี่น้อง บ้านเฮา เอาสำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมก็ ต้องจากลากันน้องไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องจังไดก็อย่าทิ่มอย่าปากัน ฝากกดซับกด ซับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจผมผู้เขาเลยพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามรับชมคลิป จนจบเดี๋ยวประกาศโฆษณาเด้อพี่น้องอ่ะยังหักยังแก่นกับพี่เก่าสำหรับนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์อย่ามาใกล้ความไข้อย่ามาเวียนลำลำรวยๆปังๆเฮงๆตลอดปีและตลอดไปสำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมจากลากันน้องบ๊ายบายสวัสดีครับ